อืม มัน มัน มันไม่ปกติ อะไรอย่างเงี้ย ด้วยอารมณ์ด้วย แล้วก็เหมือน เหมือนร่างกายผิดปกติ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็ได้มีโอกาสแบบไป ไปหาหมอด้วยเหมือนกัน ไปหาหมอทั้งทางวิทยาศาสตร์ แล้วก็ไปหาพระอาจารย์ อะไรอย่างเงี้ย ดู ดูว่าเป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คิดว่าเป็นโรค panic หรือซึมเศร้าหรือเปล่าแต่จริงๆมันไม่ใช่
อา ๆใช่ ๆประมาณนั้น อยู่ อยู่เรื่อย ๆ อย่างเงี้ย เหมือนมันผิดปกติอะ ก็เลย ค่ะ ก็เลยตัดสินใจแบบโทรหาพระอาจารย์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ท่านก็เลยบอกว่า "ถ้างั้นมาอาบน้ำมนต์ไหม?" อะไรอย่างเงี้ย ก็หลังจากนั้นมาหนูก็ขอขมาพ่อกับแม่ก่อนอันดับแรก ก็คือล้างเท้าท่านบ่อย ๆ อะไรอย่างเงี้ย นั้น
ทุกวันนี้มันดีขึ้นยังคะ
ดี ดีขึ้นค่ะ ดีขึ้น ไม่ ไม่ ไม่มีเลยค่ะ
อย่างเพราะทุกวันนี้มัน
อ่ะ พี่แอนอย่างล่าสุดไปออกรายการมาแล้วก็คือโดนทำของใส่หลายคนก็ตกใจอะไรอย่างเงี้ยพี่แอนเป็นยังไงบ้าง
จริง ๆ มัน มันก็มีอยู่แล้วอะ สิ่ง สิ่งที่เรามองไม่เห็นอะค่ะ บางทีมันก็ มันก็ไม่ใช่ว่ามันจะไม่มี อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราก็ เราก็สังเกตจากตัวเอง เพราะว่า อืม มัน มัน มันไม่ปกติ อะไรอย่างเงี้ย ด้วยอารมณ์ด้วย แล้วก็เหมือน เหมือนร่างกายผิดปกติ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็ได้มีโอกาสแบบไป ไปหาหมอด้วยเหมือนกัน ไปหาหมอทั้งทางวิทยาศาสตร์ แล้วก็ไปหาพระอาจารย์ อะไรอย่างเงี้ย ดู ดูว่าเป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สรุป
อาการที่มันผิดผิดปกติมันคืออะไรพี่แอน
เอ่อ เหมือน เหมือน
อารมณ์
ตก ใช่ อารมณ์ แล้วก็ตกเย็นมาก็เหมือนแบบจะมีไข้ ใช่ค่ะ แต่มัน มันตัวรุม ๆ อะค่ะ
สมาธิอารมณ์อะไร
แล้วก็ต้องใช่ๆ ๆบางทีมันควบคุมไม่ได้อะ
ก็จะ ก็จะ ตอนนั้นก็จะคิดว่าเป็นโรค panic หรือซึมเศร้าหรือเปล่าแต่จริงๆมันไม่ใช่ครับ
อา ๆใช่ ๆประมาณนั้น ใช่ แต่มันไม่ใช่
<chuckles>
ผลกระทบกับตัวเองไหมคะช่วงนั้น ที่พี่แอน
คือผมเป็นคนที่ต้องให้กำลังใจเขา บางบางครั้งเขาก็จะรู้สึกแหละว่ามันมันเหมือนเดิมไม่เหมือนเดิมอะเวลาไปทำงานงานแบบนี้คือเรามันต้องมีอารมณ์มันต้องแบบมัน entertain ใช่ไหมฮะถ้าถ้าอารมณ์ไม่ดีหรือหรือบางครั้งมันมีความรู้สึกกับ บางอย่างที่ปกติเราเราน่าจะมองผ่านได้อะไรประมาณเนี้ยฮะเราก็มีหน้าที่ให้กำลังใจเขาครับก็ไม่ใช่รองรับอารมณ์นะครับหมายหมายถึงว่าเราก็พยายามทำให้เขาสามารถไปทำงานได้แบบ happy อะไรประมาณนี้ครับ
จริงๆเรารู้ตอนไหนว่าเราโดนของ
หนู มัน มันก็ผิดปกติไงคะ ผิดปกติกับตัวเอง อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ แล้ว แล้วช่วงนั้นก็คือเหมือน เหมือนกับขอหัวหน้าวงออกมาพักแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเสียงมันไม่ไหว แบบอยู่ดี ๆ มันก็หายไปโดยที่มันไม่มีสาเหตุ อะไรอย่างเงี้ย คือเราก็ไม่ได้กินของมัน แต่ว่าเราดูแลตัวเองมาดีตลอด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็เพราะว่าด้วยความที่เราใช้เสียงทุกวันอะ ใช่ไหมคะ แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าแบบเหมือน เหมือนบางทีมันก็ใจมันก็จะเต้นสั่น ๆ แบบ อยู่ อยู่เรื่อย ๆ อย่างเงี้ย เหมือนมันผิดปกติอะ ก็เลย ค่ะ ก็เลยตัดสินใจแบบโทรหาพระอาจารย์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ท่านก็เลยบอกว่า "ถ้างั้นมาอาบน้ำมนต์ไหม?" อะไรอย่างเงี้ย จริง ๆ วันนั้นอาบ อาบไปน่าจะประมาณ สอง รอบ ค่อย ค่อยรู้สึกดีขึ้น อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล นะคะ ใช่ค่ะ
เชื่อ
แต่
ใช่
ได้ไปหาหมอปกติไหม
หาหมอปกติไปค่ะ ไปส่องกล้องเลย ไปส่องกล้องดูเส้นเสียงค่ะว่าเป็นอะไร อะไรเงี้ย หมอก็บอกว่า "ก็ไม่ได้เป็นอะไร มันก็มันก็"
เสียงหาย
เขาก็บอกว่ามันอักเสบปกติ อะไรอย่างเงี้ย คือไม่ได้มีอะไรแบบแปลกไปมากกว่านั้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วตอนพระอาจารย์เขาพระอาจารย์เขาบอกว่าเราเป็นอะไร
แล้ว
เอ่อ ด้วย ด้วยความที่มันอาจจะเป็น เอ่อ ทาง ทาง ทางนั้นอะเนาะ เขา เขาก็จะบอกว่า ถ้า ถ้าในช่วงไหนที่ร่างกายหรือว่าจิตเรามันอ่อน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะแบบโดน โดน โดนได้ เพราะว่าคือด้วยความที่หนู หนูก็เคยมีประเด็นกับหลาย ๆ ที่ อะไรอย่างเงี้ย ที่ผ่านมา บางทีด้วยความที่เราเป็นเด็กเราทำไม่ถูก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็อาจจะออกมาโดยที่เราไม่ได้ อ่า มีการบอกกล่าว หรือว่าขอขมาก่อน หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ที่ ที่ผ่านมาคือหนูแบบ หนูออกมาจากวงหมอลำมัน มัน มันค่อนข้างหลายครั้ง อะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งหนูก็ หนูก็รู้สึกว่า ด้วย ด้วยความที่ อ่า ครูบาอาจารย์ของหมอลำเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีครู มี มีอ้อ มีอะไรอย่างเงี้ยของเขาอยู่แล้ว แต่ถ้าเราไม่บอกกล่าวดี ๆ หรือไม่ออกดี ๆ มันก็ ก็รู้สึกว่าไม่ ไม่ ไม่ ไม่ดีเหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ย หนูก็เลยเชื่อว่าตรงนั้นน่ะน่าจะ น่าจะย้อนมาหาตัวเอง ใช่
แล้วแล้วตอนแล้วแล้วตอนของออกหนูทำยังไงนอกจากอาบน้ำมนต์แล้วทำอะไร
ก็หลังจากนั้นมาหนูก็ขอขมาพ่อกับแม่ก่อน อันดับแรกก็คือล้างเท้าท่านบ่อย ๆ อะไรเงี้ย ขอขมาพ่อกับแม่ แล้วก็ไหว้ท่านบ่อย ๆ แล้วก็พอหลังจากนั้นมาก็ตั้งปณิธานกับตัวเองว่า ถ้าเกิดสมมุติว่าเราจะไปไหน คือเราก็จะจบด้วยดีนะ ขอดี ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ว่าจะที่ ที่ไหนก็ตามแต่ แล้วก็ยิ่งมา มาอยู่กับพี่บอย ก็คือเขาก็จะพาหนูแบบ อ่า
สวดมนต์
สวดมนต์ แล้วก็ขอ ขอ ขอขมาพ่อกับแม่อยู่บ่อย ๆ อยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันก็เลยไม่ ไม่ ไม่ค่อยมีเรื่องแบบนั้น
ทุกวันนี้มันดีขึ้นยังคะ
ดี ดีขึ้นค่ะ ดีขึ้น ไม่ ไม่ ไม่มีเลยค่ะ
อย่างเพราะทุกวันนี้มันต้องมีของอะไรที่แบบว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้อง
เออมันของกันไหมอะ
ต้องกันของไว้ไหม
ติดตัว
คือ
ว่าเดี๋ยวคนทำเข้าใส่อีก
มันมันไม่มีหรอกใช่
ไม่ไม่ไม่มีอ่ะปกติผมก็จะสวดมนต์ทุกเช้าทุกเย็นมันตามวิถีของของหมอลำเหมือนที่ที่ไปเห็นด้านหลังเวทีใช่ไหมครับก็จะมีห้องพระเดินสายไปกับคาราวานหลังเวทีผมมันจะมีห้องพระเลยครับทำทำรถตู้คอนเทนเนอร์เป็นห้องพระแล้วก็จะสวดมนต์เช้าเย็นไหว้พระธรรมดาครับ
อย่างอย่างแอนรู้สึกไงว่า
ไม่ไม่ไม่มีครับ
อย่างแอนรู้สึกไงบ้างว่าคนไม่ชอบเราหรือว่าคนเขาอิจฉาเราเขาเลยทำของใส่เราเราคิดว่า
หนู หนูไม่ได้คิดตรงนั้นค่ะ แต่ว่าหนู หนูคิดว่า หนู ที่ผ่านมาหนูทำไม่ถูก อะไรอย่างเงี้ย คือหนู หนูทำไม่ถูกต้อง บาง บางที่ บางที่ออกมา บางวงออกมาโดย โดย พ ด้วยความที่เป็นเด็กอะ
ออกจากวงโดยที่ไม่บอกกล่าวอะไรประมาณ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งอย่างทุกวันนี้ถ้าหนูได้มีโอกาสไปออกรายการไหน หนูก็จะพูดเสมอว่า อ่า ถ้า ถ้ารุ่นน้องที่เขาจะมาเป็นหมอลำ หรือว่าจะ จะอยู่ในวงการนี้ หนูก็จะแนะนำทุกคนว่าอย่า อย่าทำเหมือนเรา อะไรอย่างเงี้ย เพราะเราเคยมีประสบการณ์มาแล้วว่าเราทำไม่ถูกต้องนะ อะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
ต้องอยู่ให้จบฤดูกาล
ใช่ๆ
แต่เราไม่ได้คิดว่าเพราะคนหมั่นไส้เราเขาเลยทำของใส่เรา
ไม่ไม่ ไม่ค่ะ
อันนี้เกี่ยวกับคายอ้อหมอลำล้วนๆไหมครับ
เอ่
เอ่อหนู
อ
หนูว่า
ก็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 มีส่วน
ก็น่าจะมีส่วน
มีส่วน
มีส่วน
จริงๆแล้วมันเหมือนว่าพอเรารู้มันมันนานแค่ไหน
อะไรนะคะ
เรานานแค่ไหนที่แบบเราถึงจะรู้
อ๋อ มันก็จะเป็นช่วงอะค่ะพี่ แบบเหมือน เหมือน เหมือนเราก็จะมารู้สึก รู้สึกตัวเอง
มันความรู้สึกความไม่สบายใจที่มันเกิดขึ้นครับ
ใช่ ๆ
ทุกวันนี้มัน
จริง ๆ หนูหนูว่ามี ค่ะ
ทุกวันนี้มันหายขาดไปหรือยังความรู้สึกนั้น
หะ หายขาดไหม มัน หนูว่าไม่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 มีเลยนะคะหลังๆมาเพราะว่าด้วยด้วยความที่เราเราเราถือแบบพระคุณพ่อแม่ของเราด้วยมั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ก็เหมือนแบบขอพรอย่างของหนูหนูจะมีคันแม่นบ้านเฮาสิเอิ้นตีนศีลบ่
ครับ
ก็จะมีชายผ้าถุง
เอาตีนซีนบ้าง
ชายผ้าถุงของของคุณยายของคุณแม่คืออันนี้หนูจะพกติดตัวไว้ตลอดเพราะว่าอันนี้เราเราก็ถือว่าหรือหรือบางทีถ้ารู้สึกไม่สบายใจหรือเหมือนแบบ เฮ้ยมันจะมีอะไรหรือเปล่าบางบางทีอ่ามีแฟนคลับเอาของกินมาให้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแล้วเอ่อบางบางทีเราเผลออะไรอย่างเงี้ยเผลอแบบกินหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีถ้าไม่สบายใจก็จะเอาผ้าถุงมาคลุมก่อนสามรอบอะไรอย่างเงี้
<chuckles> ความความเชื่อวิมันมันเป็นวิธีแบบพ่อแม่ปู่ย่าตายายเรา
ยใช่ๆอันนี้มันจะเป็นความเชื่อค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
พี่แอนเคยมองไหมคะว่าพวกแอนดังแล้วเขาก็เลยแบบเหมือนหมั่นไส้ก็เลยทำของใส่อะไรเงี้ย
มันอิจฉากันอะไรอย่างเงี้ย
หนูไม่ไม่ได้คิดไปแนวนั้น
อ่ะ
แสดงว่าแบบนี้ต่อไปรับของจากแฟนคลับก็ต้องระวังมากขึ้นใช่ไหม
ก็ก็
เรื่อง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 นี้คือมันมันไม่มีตรงนี้มันมานานแล้วเราเราเราไม่ได้คือคือตอนเนี้ยมันเป็นปกติเราก็ทำงานแล้วก็พูดคุยรับของจากแฟนคลับปกติครับอันนี้สิ่งที่แอนพูดบอกว่า
ก็ ใช่นานแล้ว อา แต่ถามว่าทานไหมก็ก็ทานอยู่นะคะ
แอนแอนพูดเรื่องเรื่องโดนของหรือ
ใช่ อะ นานมานานมากแล้วใช่ค่ะ
เรื่องที่เราเล่าเนี่ยคือคือนานตั้งแต่ช่วงที่เขาเป็นหมอลำอยู่
ใช่ค่ะ
ช่วงที่เขาเป็นหมอลำที่เป็นลูกน้องวงอื่นอยู่ประมาณนี้
แต่ว่าตอนนี้มันก็มันเหมือนยุคสมัยมันเปลี่ยนไปทุกอย่าง
แต่ไม่เหมือนกันนะผมก็เคยโดนแต่โดนแบบเหมือนกับโดนทำให้ให้เรารัก
ใช่ไหมคะ อ๋อ
ความรู้สึกของผมแต่แต่มันเป็นความเชื่อหรือรู้สึกไปเองไม่รู้แต่ว่าเราเราเป็นคนอีสานแล้วอยู่อยู่ในวิถีของหมอลำอ่ะมันมันจะรู้สึกแบบนั้นมันจะลมออกหูแล้วก็เหมือนกับกำหนดตัวเองไม่ได้ลมออกหูหน้าชาแล้วนอนไม่หลับอะไรประมาณนี้ฮะ
แล้วก็คิดถึง
เมื่อกี้ตอนบอกว่าทำทำให้เขาทำให้รักแอนหันมามองเลยนะ
คนนี้หรือเปล่าทำให้รัก
ไม่ครับส
แอนหันไปมองเลยนะ
คนไหน
สมัยเป็นเด็กสมัยเริ่มแบบเป็นดาวอายุสิบห้าสิบหกปี
โดนโดนเสน่ห์อันนี้ของพี่
โดนเสน่ห์
โดนเสน่ห์จริงๆนะ
บอย
แม่ก็จะพาไปไปเขาเรียกว่าอะไรอะครับที่บ้านเราก็จะมีต้นกล้วยเครือกล้วยใช่ไหมฮะก็ไปลอด
มันมัน อ๋อคือเหมือนไปไปไปเดินเข้าไปข้างแบบข้าง
แต่แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วแหละครับไม่มีแล้ว
ใต้ต้น
อ่ะพี่แอนขาดระยะห่างก่อนหน้านี้โดนดราม่าเรื่องมีน้ำมีนวลแต่ตอนนี้เป็น new แอนแล้ว
แอน
เป็นยังไงบ้างหุ่นดีแล้ว
ต้องขอบคุณค่ะหนูจริงๆอะมันตอนตอนที่มันมี drama แรกๆอะเนาะหนูก็หนูก็ผ่านไปก่อนแต่ว่าสักประมาณสองวันค่อยมารู้สึกแบบคือมันก็คิดมาตลอดนั่นแหละแล้วก็รู้สึกแล้วก็คุยคุยกับพี่บอยแล้วก็แล้วก็ดาวน์แล้วก็ร้องไห้เลยอะไรอย่างเงี้ยคือจะทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยก็มามาสังเกตตัวเองหลายๆอย่างด้วยคือเราเองก็ก็ปล่อยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วพี่บอยคือเขาเป็นคนที่เขาให้กำลังใจหนูอะเขาเขาไม่ได้แบบว่า เออตัวเองอ้วนแล้วตัวเองต้องต้องต้องลดน้ำหนักนะอะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะไม่เคยพูดแต่ว่าเขาจะบอกว่าเฮ้ยมันดีแล้วโอเคโอเคมันไม่ได้เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยแต่คือพอพอพอเรามามองตัวเองอะอยู่บนเวทีด้วยอะไรเงี้ยหลายๆอย่างเรารู้แล้วแหละว่าเราเราอวบขึ้นอ้วนขึ้นแล้วทีเนี้ยพอพอหลังจากนั้นมาเราก็แบบกลัวกลัวว่าเอ้ยมันจะมี drama ไหมแล้วมันก็มีจริงๆพอมี drama แล้วมันก็เลยแบบทำให้หนูรู้สึกนอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เลย ก็เลยมา
ดราม่ามันเกิดจากคือเวลาไปแสดงจะมีคนมาทักเขาทุกวัน
ใช่
เจอกันแบบเหมือนก่อนจะขึ้นเวทีเอ้าทำไมอ้วนขึ้นอะไรประมาณเนี้ย
ไม่ทำอะไรเออทำไมอ้วนขึ้น
มันก็เลยทำให้เขาเสียความมั่นใจแล้วก็ไม่มีกำลังใจทำงาน
อืม ธรรมดา
มันก็เลยเราเราก็แอนออกมาโพสต์ก่อนแล้วทีนี้
ค่ะ
แฟนคลับก็เลยแบบดราม่าดราม่าว่าเราทำไมไม่ยอมรับอะไรประมาณนี้
เห็นว่าจากเกือบหกสิบตัวนี้เหลือแค่สี่สิบ
โอ๊ย ตอนนั้นหนูจะหกสิบแล้วอะ หนูไม่เคยชั่งน้ำหนักตัวเองกลัว เนาะ แต่เราจะเข้าใจว่า ไม่เนาะ
ไม่ไม่ไม่แอนแอนหันไปช่างมั่ง
ไม่ ไม่ใช่หนูกลัว แล้วทีนี้ก็หลัง หลังจากนั้นมาก็ ก็เริ่ม เริ่ม เริ่มคิดว่า เอ้ย ถ้าเรา เรายังทำงานอยู่ตรงนี้อยู่ มันก็จริงอะค่ะ เราก็ไปเลื่อนดูคอมเมนต์ แล้วมันก็ มันก็ถูกเหมือนที่เขาพูดอะไรอย่างเงี้ย เราก็ เรา เราก็กลับมาทบทวนตัวเองว่า ถ้าเราจะยังมีงานอยู่ เราก็ต้องดูแลตัวเองไหมอะไรอย่างเงี้ย เราไปยืนข้างๆแฟนมันจะ มันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เลยแบบขอแบบว่าพี่บอยถ้างั้นหนูจะลดน้ำหนักนะ จะเริ่มแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็เลยคุยกับเขาก่อน แล้วก็ ก็เลยเริ่มเลยค่ะ ตั้งใจ
ก็ใช้เวลา
แล้วก็หนูก็ดูแบบรูปสาวเวียดนามทุกวันแบบว่าแบบบางๆ
เป็นแรงบันดาลใจ
ใช่ มันคือ มันคือหนูจะต้องใส่ให้ได้อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ตา
reference ใช่ หนูก็เลยแบบว่า หนูไปดูรูปตัวเองแต่ก่อน เฮ้ย ทำไมแบบ แล้วชุดมันขยายแบบ ขยายแบบเอวแบบ ยี่สิบเก้า แล้วค่ะ ตอนนั้นอะ ใช่
ตอนตอนนี้กลับมาไซส์ไหนอะ
ตอนนี้ ตอนนี้ไม่เล็กกว่าเดิมค่ะ
ไม่ไม่เอาถามถามมันได้เมียใหม่ไหม
ได้ไหม
เหมือนเหมือนได้เมียใหม่ ผม <laughs> ผมบอกกับเขาคือคือช่วงเดือนที่ผ่านมาก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันบางทียาวสิบวันสิบห้าวัน ก็นานพอสมควรที่มาเจอกัน แล้วเขาเปลี่ยนแปลงเร็วมากครับ คือเขาผอมลงเร็วมาก ไม่ได้เจอกันสิบกว่าวันนี้คือน้ำหนักลดแบบสองสามกิโลมาแต่ละรอบไม่เหมือนเดิมผมก็ว่าเหมือนนอนกับเด็กเลย
จริงๆเราชอบแบบไหนชอบแบบว่า
ก็ ก็ยังอยู่กับเด็กหน่อย
ชอบแบบไหนเต็มไม้เต็มมือหรือว่า
ผมเป็นคนชอบคน
คนอวบ
อวบ
อ่ะแล้วผมผอมอย่างเงี้ย
อ๋อมีหน้าแหละให้กำลังใจหนู
เป็นคนเป็นคนชอบคนอวบแต่อันนี้คือคือคือภรรยาคือเรารับได้ทุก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 อย่างของเขา
อ่ะอย่างสิ้นเดือนนี้ครบรอบแต่งงาน
ครับ
เออยี่สิบเก้า
สิบเก้าเมษา
เมษาเลยนะเมษา
ยี่สิบเก้าเมษายน
อืมเป็นยังไงบ้างคู่เรา
ทำงาน
งาน
<laughs> มันมันหยุดไปช่วงช่วงเมื่อกี้ครับหยุดไปแล้วยี่สิบสองยี่สิบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะรวบยอดไปเที่ยวกันอีกที น่าจะมิถุนาค่ะ
ปิด ปิดซีซั่น
ปิด ปิดซีซั่น ปิดฤดูกาลของหมอลำก่อน แล้วก็ ก็มิถุนาหนูก็ล็อกวันหยุดไว้ให้ตรงกัน แล้วก็เดี๋ยวจะพาทีมงานไปเที่ยวด้วยกันทั้งหมดเลยค่ะ
ปีนี้เห็นว่าจะไม่รับงานกับตรงกับวันเกิดตัวเองด้วยปิดฤดูกาลพี่บอย
อ๋อใช่ใช่ครับ วันวันเกิด
วันเกิดพี่บอย
ก็คือ อยากอยู่ที่บ้านไม่ไม่อยากจัดงานคือจัดงานมาทุกปีแล้วครับอยากอยู่กับครอบครัวที่ยี่สิบหกครับ
อ่ะพี่แอนคะอย่างเพลงใหม่ล่าสุดกระแสดีมากบังเอิญมันได้อ่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ทะลุกี่ล้านวิวแล้ว
ตอนนี้จะเข้าสู่ ยี่สิบห้า ล้านค่ะ ภายในระยะเวลาประมาณ สอง เดือนนิด
สองเดือน
ๆ ถือ ถือว่าเกินคาด ไม่ ไม่ได้คาดหวังอะไรเลย
บังเอิญมาก
บังเอิญ บังเอิญเหมือนเพลงบังเอิญทุกอย่าง
<chuckles> บังเอิญมาก
บังเอิญทั้ง ทั้งเพลง ทั้ง เอ็ม วี ทั้ง ทั้ง Production ทุกอย่างบังเอิญหมดเลย
จริงๆแล้วเรามีแผนว่าจะปล่อยเพลงช่วงซุช่วงสงกรานต์
ขนลุก ใช่ค่ะ
ที่จริงมีเพลงหนึ่งที่ทำแต่มันปล่อยไม่ได้
แต่ แต่ก็โชคดีที่ว่าปล่อยออกมาในช่วงที่ไม่มีใครปล่อยเลย <chuckles> อะไรอย่างเงี้ย ไม่มีใครทำเพลงออกมาเลย
ก็ถือว่าเป็นจังหวะดีๆทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ ก็ต้องขอบคุณพี่ ๆ นักแสดง โดยเฉพาะพี่ตุ๊กกี้ support มาก ๆ แล้วก็แบบเล่นก่อนเพื่อนเลย อะไรอย่างเงี้ย ใช่ ๆ เล่นแผ่นเสียง
ค่ะพี่แอนพี่บอยค่ะอย่างล่าสุดก็กับไลฟ์สดเรื่องแพรวพราว
ครับครับ
กับแพรวพราวที่ไปให้กำลังใจที่ดราม่าก่อนหน้านี้
อ๋อ
อ๋ออันนั้นคือเราแสดงอยู่ผมผมก็หลุดจริงๆมันก็อาจจะมี ถ้าเราไม่ไม่ไม่เข้าไปเห็นไม่เข้าไปไปฟังมันก็คงไม่รู้สึกอะไรแต่การคอมเมนต์ตำหนิเรายอมรับนะฮะเรื่องผลงานเรื่องอะไรต่างๆและในสิ่งที่สิ่งที่เขาพูดตอนนั้นมันมันไม่ใช่คือมันเกินกว่าเหตุไปเล่นถึงพ่อถึงแม่เราอะไรประมาณนี้ฮะผมก็หลุดผมก็หลุดปกติจะไม่มีใครเห็นผมในในในภาพนี้เพราะว่าเราก็ไม่ค่อยไม่ค่อยมองเรื่องเรื่องพวกนี้เท่าไหร่แต่วันนั้นน่ะ
ร้านทอง
ไปถึงพ่อถึงแม่เราผมคิดว่ามันเกินกว่าเหตุครับก็เลยหลุดเลยแต่ดีที่มีมีแอนอยู่ข้างๆถ้างั้นคงหนักกว่านี้ <chuckles>
หนูก็โมโหเหมือนกัน แต่ว่ามันก็ มันก็ต้องควบคุมกัน อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าหนูหนูรู้
ครับ
พอจะรู้ว่าเขา เวลาเขาโมโหเขาเป็นยังไง ใช่ ก็ ก็ประมาณ ประมาณนั้นเลย ใช่ค่ะ แต่ว่าก็ไม่ ไม่บ่อย
แล้วหลังจากที่ไลฟ์สดกันแม่แม่แม่แพรได้โทรมาคุยอะไรไหม
อือ ไม่ค่ะ
ก็มีมีส่งข้อความมาบอกว่าโอเคไหมอะไรประมาณนี้เขาก็ขอโทษนะที่เหมือนเหมือนกับเขาแคปอ่าแคปไปแล้วทีนี้ก็เลยบอกว่าจริงๆมันมันไม่มันไม่น่าจะมีอะไรเลยครับมันอยู่ที่
มันมันเป็นการให้กำลังใจกันเหมือน
ครับ
เหมือนเดิม
อย่างอย่างกับบิ๊กเราก็ให้กำลังใจแพรวพราวเราก็ให้กำลัง
เราหนูให้กำลังใจทุกคน บางทีหนูก็โดนด่าหลาย ๆ คนก็มี อะไรเงี้ย
บางครั้งเพื่อนเพื่อนศิลปินเนี่ยอาจจะสนิทไม่สนิทแต่เรารู้จักกันในในโซเชียลเนาะใครมีปัญหาเราก็ให้กำลังใจใครประสบความสำเร็จเราก็ยินดีด้วย
ยินดีด้วย
ครับ
อ่ะอินเสิร์ตครับ